นานใจ
ก็ป๊าบอกแล้วให้หาอะไรเล่น
เราเล่นอะไรเล่า
ก็เมื่อกี้จะว่ายน้ำไทก้าก็เป็นแผล
ตอนก็ไม่เห็นทำ
ฮะ
ก็ไม่เห็น ทำเลย เบื่อมาก
พูดอะไรของลูกอะ เวลาเราพูดอะพูดจาให้มันดีๆหน่อย ฮะ ไปเอามาจากไหนอะคำพูดคำจาแม่งเหมือนพวกตัวผู้ร้ายหรือแบบปีศาจอะ ไม่ฟังไม่น่ารักเลย หึ พ่อแม่ก็ไม่เคยพูดให้ฟังนะคำพูดพวกนั้นนะ ไม่เอามาจากไหนฮะ
ไม่มีอะไรทำ
ช่วยบอกหน่อยดิว่าเอามาจากไหน
เบื่อมากเลยอะ
ถ้าเบื่อก็หาอะไรทำสิ
แล้วทำอะไร
ทำอะไร ไอ้นั่นอะ
ค่ะ
ที่ไทก้าหาเจอไอ้รูปตัววายอะอยู่ไหน
ตัวอะไร
ไอ้ปะการังสีขาว
เอาไว้ที่ฟ้านี่
ป้าวางไว้อยู่ตรง กระจกนั่นน่ะออกไปเอามาดิ ไปตามหาดูดิมันอยู่ตรงกระจกข้างนอกตรงเนี้ย
อ้าวไม่เล่นน้ำกันแล้วเหรอ
คือ
ช่วยหาหน่อย
ตัวมันอะเป็นแผล
ทำไมอ่ะ
มันเกาอะดิ เป็นแผลยาวเลยอะ
เอฟช่วย
แล้วก็
ไม่ก็เลย
บอกมันว่ามันเกามันบอกมันไม่ได้เกา มีคนบอกว่าใช่ครับเฮียลูกผม6 ขวบจะ7 ขวบนี่คำพูดมากมาย จริง เป็นคำพูดแบบ ไม่ค่อยน่ารักอะไม่รู้เอามาจากไหน หูยเหม็นมากเลยอะกลิ่นอะไรวะ กลิ่นอะไรวะ
ที่เขาเหมือนเขาจะเป็นประจำเดือน
เอาเหรอ มันถึงวันแล้วเหรอ ยัง วันนี้15ไม่ใช่เหรอ
มาไม่ตรงนะ
อ๋อของหนูมาไม่ตรง แล้ว ขนมปังมีไหมขนมปัง
อืมลองถามเขาป้าว่าเขามีไหมแล้วขอก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อ
ได้ เราไปซื้อเย็นนี้เหรอที่รักโทรเบอร์0เลย ไทก้าดูเลี้ยงง่ายไม่ดื้อ บทจะง่ายก็ง่ายครับบทจะดื้อก็ดื้อ แต่แม่เขาบอกว่าเลี้ยงง่ายนะครับ
ไม่ทราบว่าที่โรงแรมมีบ้านอะไร ค่ะ
สำหรับพี่ก็ว่าเลี้ยงง่ายแต่ว่าผมไม่ชอบเรื่องคำพูดของน้อง นะครับมันจะมีความแบบ เวลาอะไรไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
เรียบร้อย
มีไหม
มี
ปจดมาครับผมที่ทะเล
ก็ถ่ายรูปมาดิเฮ้ยถ่ายได้เขามีวิธี
เอาทิชชู่เอา
มันยังไม่มันยังไม่ขนาดนั้น
ทิชชู่
มันมาแบบลัง
อุดไว้
มาทักทายอะ แบบเดี๋ยวอีกสักพักจะมาจริงอะไรเงี้ย มันโทรมาบอก
มือลั่นหรือเปล่ามือลั่น ลั่นหรือเปล่า ฮะ
อะไร
พอบอกจะสวีทนะวันนี้ประจำเดือนมา ดีแล้วดีแล้ว อะไรอ่ะยิ้มอะไร คิดถึงคำพูดของเพื่อนเขาเลย
อะไร
ไม่มีอะไรไม่กล้าพูด ฮะ
พูดให้ฟังหน่อยอยากฟัง
เก็บซิงไว้ชิงโชคเก็บซิงไว้ชิงโชค มันทำอะไรอยู่อ่ะลูกชายอ่ะ มันไปไหนก่อน
ล้างปากกาล้างอยู่ อ้าวโอ๊ยถูก
ตลก
ป๊า
ครับ ว่าไงครับ
ไอ้เอานี้ไปทิ้งได้ไหม
อ๋อเอาห่อไว้เหรอลูก ไทก้าไปตามหาเพิ่มเดี๋ยวเผื่อจะเจออีก
อะไร
สิ่งเนี้ย
ก้าวเป็นแผลตรงไหน
ตรงเอว แต่ว่า ห้ามไม่ใครรู้นะ
ทำแบบนี้ไม่มีคนรู้แน่
มันผิดกฎหมายนะป้าจะบอกให้
ตอนนี้ดูไปแล้ว
ไอคนในนั้นรู้แล้วว่า
ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอก
ก็คืออะไร
ใช่ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันคืออะไร
อยากให้ห่อไว้แบบนี้หรือให้แกะ
แกะออกมาก็ได้ลูก
ห่อไว้แบบนี้ก่อน ให้มันแห้ง
อืม
พี่เล็กไปตาม เอิ่มกัน
พี่เนยยังไปตอนนี้ไม่ได้อะ
ฮะ
พี่เนยยังไปตอนนี้ไม่ได้
พี่เนบเลือดออก
ตอนไหน
ตอนนี้พี่เนบเป็นแผล
ที่ไหน
ที่ตรงนั้นน่ะ
ที่ตรงไหน
ที่ตรงนั้น
ไปไกล
เล่น
เลือดมันไหลอยู่ รอให้เขาเอาปาสเตอร์อันใหญ่มาให้อยู่
เดี๋ยวโทรไปหาขอให้
นี่
ขอโทรไปแล้ว
เขาโทรไปขอแล้ว
ตอนก็ไปล้างอยู่อะ
สุภาพบุรุษจริงๆ สรุป
รอแป๊บ ทุกคนอดเห็นชุดว่ายน้ำสีฟ้าแล้วแหละค่ะ เซ็งอะ
ใส่สิมันจะได้เป็นสีฟ้าแดง
มั้ง
รีบทำรีบทำไง
ทำอะไร
ถ่ายรูปทำอะไรล่ะ Fast and Furious เหรอฮะ คุณเห็นผมเป็นดอมโตเลโต้เหรอฮะฮะ
อะไร
พอวอลเกอร์เหรอ Fast and Furious เร็วฝ่านรก
แกะออกมาเลย
เร็วฝ่านรกฝ่าไฟแดง ไม่หนังไงมันแบบมันแข่งรถกันมันต้องแข่งแบบ เร็วฟ้าฟ้าเร็วฟ้าผ่า
ทุกคนดูดิ
โอ้ ย
อะไร
เจ็บ
โดนอะไรอ่ะ
มันลูบไม่ได้ป๊า
แต่ก็อย่าไปลูบมันสิ
อะไรรู้ไม่ได้
มันเจ็บ
น่าจะโดนมดกัดมั้ง
ไหนขอดูอีกทีดิมานั่งนี้ดิ
มันรู้แล้วมันแสบ
ใช่
ถึง
น่าจะโดนมดกัด
คืนนี้
ไม่งั้นจะไปโดนอะไร
มันเจ็บตรงนี้
มันไม่ใช่มดหรอกพี่ว่ามันน่าจะต้องแพ้อะไรสักอย่างมันไปจับแล้วมันแพ้ ป้า
มดไงก็จับมดอยู่ทุกวัน
เอาแล้วหนูไปจับมดทุกวันเหรอ
ตอนไหน
ก็แล้วเราก็เล่นกันอยู่งี้ก้า
มันไม่มดก็สบู่หรือเปล่ามีสองอย่างที่ป้าคิดว่านะ
มันคือมดป๊า
แล้วเมื่อกี้มึงบอกมึงไม่ได้จับมดอ่ะเอาไงแน่
ไม้
แปรงฟันหรือยัง
ยังไงอะ
ใช่หรอ
ไอ้กล้าไปขอพลาสเตอร์เขาเพิ่มไหมเนี่ยเอามาติดอีกนิ้วหนึ่งเอาไหม เฮ้ย
ใช่หรอแปรงแล้วหรอแปรงฟันยัง
เอาเปล่า
ตรงนี้มันเจ็บอ่ะป๊า
แปรงฟันหรือยัง
ยังกล้ามานี่กูยังไม่เห็นแปลงสักครั้งเลย
ไปแปรงฟัน
เนี่ย ถ้ามันเจ็บก็เอาพลาสเตอร์แปะบาคิดว่ามันถ้ามันไม่โดนมดกัดมันก็คือแพ้อะไรบางอย่างเพราะว่าตอนนี้ผิวลูกตรงนี้มันบอบบางมาก มันเหมือนจะถลอกเลยอ่ะ
ไปก็ไปแปรงฟันกัน
ซึ่งป้าก็ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไปแปรงฟันพร้อมกัน ไป
ยาวขยะ พวกนี้มาทิ้งในห้องนะไปทิ้งถังขยะนะ
โอเคก็ขอวางไว้ก่อน
ไม่วางแกะแล้วก็เอาไปทิ้งเลย เนี่ย อ่ะเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งให้หมด
ไปแปรงฟันกันเถอะก้า
แล้วก็ถ้าลูกอยากได้พลาสเตอร์ลูกก็กดเบอร์1เอ้ยกดเบอร์0
เฮ้ยอะไร
เขาคงบอกนะไอ้ห้องนี้แม่งเรียกวันละ5 รอบ10 รอบ
8 รอบ
สวัสดีครับ ผมดอมโตเรโต้ครับ มิน่า
อะไร
คุณหนึ่งขี้งอนไงช่วงเนี้ย
อย่าขี้งอนเลย ที่คุณงอนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันนี้คือไม่นับ
มิน่าคุณหนึ่งงอนผมเมื่อคืน
จริงๆเหมือนมันจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแบบเห็นลางๆอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อมีหน้ามาลงที่ผม อ่ะ
แม่บ้านขอ
อะไรอ่ะ แม่บ้านขา มีพลาสเตอร์ปิดแผลไหมคะพอดีน้องโดน
พี่แม่ อยากสลับสบู่
มีไหมมีพลาสเตอร์
ได้ค่ะ
ขอสัก2 อันได้ไหมครับขอบพระคุณมากเลยครับ
แบบพี่คะอะไรก็อะไร
ลูกเอาอะไร
อยากสลับสบู่อ่ะ
อ๋อ
ที่มันขาดอะนะ
เพราะมันถุงค่ะ
อ๋อได้สี
รถสีทอง
เอาสีอะไรลูก
สีนี้อันนี้เดี๋
เดี๋ยวเอาไปแลกไป
อ่ะเดิน
ยวไปดู
เดินเดินออกไปไอพี่เขาดูลูก
โอเค หากัน เป็น
ใช่อันนี้
เป็นทุกบ้านนะคะเฮียอะไร
อัน นี้กับอันนี้ที่สาม
ใช่ เมื่อวานเราสองพ่อลูกไปง้อยังไม่ยอมหาย
อันนี้ เอาไป
เป็นสีอะไรบอกพี่เขา
เอาอันนี้อันเหมือนเดิมถูกไหม
โอเค
แต่อันนี้จะเปลี่ยนสีเป็นอย่างอื่น
เอาสีอะไรที่เรายังไม่มีอ่ะ
มีสีอะไร
แต่พี่เอามาให้เลือกเหมือน
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สมมุติถ้าเขาเอามาให้เลือกก็จะเอาไปยกทุกสีเลย
ที่นี่ดีอ่ะที่รักมีทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ๊ยเจ็บ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วหรือเปล่า
เฮ้ย แบบนี้เราก็ไม่ต้องไปเซเว่นอะไรใช่ไหม
ไม่แต่มันเล็กไป
ดูสิป๊า
ถ้ามันตอนกลางคืนมันอาจจะเลอะเทอะนะ
ป๊าดู
อ๋อ เออ มันเล็กไปแปลว่าอะไร
ก็มันเล็กเกินอ่ะ
แปลว่าเราใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ หมายถึงว่า เล็กไป
มันแตกนะเดี๋ยวมันแตก
แตกจริงเหรอ
จริง
โอ้ยนี่ไงมันแตกแล้ว
ก็คุณพ่อบอกแล้วไงอย่าไปทำอย่างนั้น
มันเป็นอยู่แล้ว
นี่ไงไปดูเลยเนี่ยที่ปิดแผลน้อง
ก็
เนี่ยที่เน็ตไปรักษาแผลแล้ว
ไปดูกัน
ไปดูดิ ลูกชายผมไปช่วยดูแลแล้ว
เปลี่ยนชั้น
คือมันมีไซส์ด้วยเหรอวะ
พาสเตอร์
ใช่
ติดไหนอะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ติดตรงแถวแถวขา
ขาไหน
ขาเราเนี่ยแหละ แต่ไทก้าคงไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ข้างใน
อะไร
เขาสองคนกำลังไปดูแผลกันและกันอยู่
เดือน ออกมาจาก ตรงเนี้ย
เนี่ยไปศึกษาอยู่
ออกมาจากท้องเราก็ต้องเอามารองไว้
เลือดท้องกำเดาเหรอ
ใช่กำเดาท้อง
เลือดกำเดาท้องตอนนี้เขาได้ศัพท์ใหม่เลือดกำเดาท้อง
นี่เก้า
ตุย
เขาไม่ตุยเขาก็จะคลอดออกมาเป็นก้าไง
เราก็จะทิ้งลูก
ทิ้งลูกทำไมอ่ะ
แล้วนี่เอาไปทำ
เอาไปรองเลือดไงที่มันจะไหลออกมา
โอเค
การที่เรามีเลือดแปลว่าเรายังไม่ท้อง แต่ถ้าเราไม่มี9 เดือนอ่ะเราท้องแน่มีเบบีแน่ ไม่เอาเนาะ เอาเบบีปะ
ไม่ยาวน่าเกลียดกับเบบี
ไม่เอาน่าเกลียดมากเบบีใครจะไปอยากได้เนาะ
แต่ ก็จะรู้ก่อน
อะไรนะ
ฉันติดแล้วรออีกกี่วันจะออกมา
เราต้องเปลี่ยนทุกวันเราต้องมีพลาสเตอร์หลายๆอัน
แบบนั้นเสียดายของแย่เลย
แต่ถ้าใช้ซ้ำมันก็สกปรกอะดิ
เกลียดด้วย ทำไมไม่เปลี่ยนอันล่ะ
ก็เราต้องเปลี่ยนทุกวันไง
ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็เหมือนปาเตอร์ไทก้าไงถ้าไทก้าติดเสร็จแล้วมันเปียกมันเลอะไทก้าก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่
แต่นี่มันเปลี่ยนมันเปียกแล้วมันเลอะแล้วก็ต้องเปลี่ยน
ลูก
ก็อันนี้มันก็จะเลอะเลือดไงที่มันจะไหลออกมาเนี่ย เดี๋ยวก้ามีแฟนก้าก็รู้เองแหละ
ดูได้ไง
จะมีแฟนยัง จะมีแฟนยัง
ป้า
อะไรจ๊ะ
เมื่อไหร่
ถ้าก็
เราจะไประบายสีอ่ะ
เหลืออีก2 ชั่วโมงลูก
โอ้โนโน
แหมพอถามว่ามีแฟนยังเขินใหญ่ ไทก้าคิดว่าไทก้าจะมีแฟนไหม
ไม่
เพราะอะไรถึงไม่อยากมีแฟน
ไม่
ก็มีผู้หญิงแบบที่ชอบไหม
ไม่ไม่
เขาต้องผมยาวหรือผมสั้น
แต่ถ้าเรามีเอามาแล้วปาเตอร์มาแล้วสบู่มาแล้วเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตครับที่เอาไปเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้เอาสีไหน
เอาอันไหน
เอา
เขียวอ่อนไทก้ายังไม่มีใช่ไหม
สีแดงหรือเปล่า
เอาอันไหน
สีแดงมีไหม
สีแดงมีสตรอเบอรี่กับพีชครับ
ดี เอาอันไหนดีพี่เนว
สีแดงหรือเปล่า
อันไอสีแดงของลูกอันนั้นเป็นพีชหรือสตรอเบอรี่ไปดูซิ
ไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไม่เฉลยเขาแล้วเหรอว่าเรามีเยอะอะ
สะสมสะสม
อันนี้ใช่ก่อนได้ อันนี้ใช่อันเดียวกัน
ใช่อันเดียวกัน
ไม่ใช่อันนี้เป็นชาเขียวอันนี้เป็นแบมบูเป็นถ่าน
อุ้ย
อ่าคนละสี
ก็อันนี้สีเทา
อ่าแล้วสีแดงล่ะ
อันเดียวกัน
สีแดงที่ซ้ำอ่ะ
เอาอะไรดีอะมันเลือก
อันนี้สีเทา
แล้วสีแดงอ่ะสีแดง
สีแดงไม่มีไปเปลี่ยน
อ๋อเออยังไม่มีสีแดง
อันนี้เปลี่ยนไงเปลี่ยนเอาสีแดง
อะไร ทำไม
ก็มันซ้ำ
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำซะหน่อยพี่เนฟอย่ามาโกหก
เอานี่ไงเอาสีนี้เนาะสีเทา
อ่ะ อ่ะ เอาสีแดงด้วยไหมอ่ะขอสีแดงพี่เขาด้วย
เอาอันนี้กับเอา
แต่อันนี้เรามีช็อกโกแลตแล้วนะ
สี แดงไปดูก่อนดีกว่าสี อ่ะนี่
กล้าเขารู้หมดแล้ว
อ๋อ
ยังไม่มีตัวสตรอเบอรี่
อ๋อนี่ไงสีแดงเข้มเนี่ย อันนี้ไหม
เอาอันนี้
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณพี่เขาก่อนสวยๆขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ พาร์เตอร์ได้ยังลูก
เดี๋ยวพัตเตอร์หนูเอาที่ฟอนต์เอามาให้นะคะ
อ๋อได้ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ถ้าเขารู้ความลับเราหมดแล้วไหนเราบอกเราจะแอบไว้ไง
ค่ะ
นี่
กี่ก้อนแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม มีแค่เก้าก้อน
เก้า
เก้าก็เยอะแล้ว
เดี๋ยวอันเนี้ยตอนกลางคืนเราจะขอ
10หรือเปล่า ก้าเรามี 10ก้อนแล้ว
อะไรนี่ไม่ของโรงแรมนี่ไม่นับ
อ๋อ
อ่าทำไมไม่นับอ่ะ
ก็มันคนละสีนะ
เพราะว่าเนี่ย
อ๋อนี่เป็น limited edition ก้อนใหญ่อันนี้ก้อนใหญ่กว่าคนอื่น
ไม่ใช่ปลาก้อนเนี้ยเป็นก้อนที่มันอยู่ตรงนั้น
ก็นับด้วยดิมันคนละสีนะ
เออมันคนละสีไม่นับเหรอ
ไม่นับเพราะเขาไม่ได้นับเพราะมันไม่ใช่
หรอ
ไม่นับ ป้า แสดงว่าต้อง
ทำไมเขาต้องทำหน้าเป็นตูดด้วยอ่ะ มีใครเข้าใจผมไหม
มัน อยากได้
ดูหน้ามัน
คิดว่าเราจะได้ทุกสีไหม
นี่ยังไม่ทุกสีเหรอขาดสีอะไรอ่ะ
คิดว่าเราจะได้ครบทุกสบู่ทุกกลิ่นเลยไหม
ไม่ทราบอ่ะ
เอาไว้ได้หรือไม่ได้
ไม่รู้อ่ะฝาก
ก็ทายสิ
กดติดตามด้วยนะครับอันนี้ช่องใหม่ของเฮียนะครับผมทุกคนช่องเก่าปลิวไปแล้ว2อัน จะไลฟ์ช่องนี้เป็นหลักแล้วนะครับ
ก็ทายเอาสิป่าไม่ทายเลย
แต่ช่องเก่าก็ติดตามไว้ก่อนนะครับทายว่าอะไรเลย
ป้า ว่ามันจะได้ทั้งหมดทุกสีหรือเปล่า
แล้วทั้งหมดทุกสีมีกี่สี ที่ไทก้านับมาตอนที่เราจะขึ้นเรือ
โทรไปถามเขาดีกว่า
โอ้ยอย่าไปโทรไปถามเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเอาของเขามาเยอะ
อย่า
เดี๋ยวไทก้าถามพี่ที่เขาเอาปาเตอร์มาให้ไทก้าสิ
เขาอาจจะรู้ก็เป็นได้
เอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเอาของเขามาเยอะเดี๋ยวเขาไม่ให้นะ
เมื่อกี้เขารู้แล้ว
ถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นคนใหม่มาทำไง
จะเป็นไรเนี่ย
ถ้าเขาขอคืนน่ะน้องคะ ทางโรงแรมมีสบู่ให้แค่วันละ1ก้อนนะคะคุณน้องไปเอามาจากไหนคะไทก้าจะบอกเขาว่าอะไร
โอ้ยป้าป้า
เขากำลัง happy กับสบู่ ฟรีของโรงแรมนะครับ อุ้ยมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนคนเป็นพี่ผู้ชายมาแล้วเร็ว เก็บก่อนเร็วพี่ผู้ชายมา
แล้วก็ยังภูมิใจกับงานฝีมือก็
สวัสดีครับเชิญครับ เชิญครับ
ครับผมขอพระเจอยาได้ไหม
เอาพาร์เตอร์มาแล้วไทก้าขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมั
ขอบคุณคร บ
น้องเป็นอะไรครับโดนอะไรนะ
ที่นิ้วอะครับไทก้าเอานิ้วให้พี่เขาดูเลยสิลูก
ทำแผลไหมทำแผลไหม
ไม่รู้เป็นอะไรครับเหมือนถลอก
อ๋อ
หรือโดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้อะครับ
ครับถ้าต้องการทำแผลเดี๋ยวแจ้งที่ฟอนต์ได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับยินดีครับ
ไปตัดนิ้วออกไหมลูกพี่เขาบอกจะทำแผลไหม ขอยาหม่องไม่น่าได้นะครับมันน่าจะแสบมากเพราะว่า ผิวตรงนิ้วมันอะ เป็นแบบเหมือนลอกอะ เฮ้ย เตือนอะไรบ่อยๆใช่เขาแปะเองครับ วันหนึ่ง กดเรียก reception 100 กว่ารอบ
คิดว่าเราจะได้เอาครบทุกสิ่งไหมเปล่าวะ
ก็ป้าถามลูกอยู่นี่ไงว่าสบู่ทั้งหมดมีกี่สี ตอนนี้เรามีทั้งหมด 9
โอ๊ยลืมถามเขาเมื่อกี้
ลืมถามไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอพี่เขาอีก
ป๊าป๊าเขาให้มาตั้งสองอันเลย
ใช่ก็เผื่อเอาไว้ตอนที่ลูกมือเปียกแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่
ป๊าเดี๋ยวมันก็หล่นหายหรอก
เอาใส่กระเป๋าคุณพ่อไว้ไป ใส่กระเป๋าป้าไว้
ซุปเปอร์สตาร์
คือปลายนิ้วเขาอะเหมือนถลอกตรงนี้ครับ
มันไม่ได้ตลกค่ะ
เวลาสัมผัสถูก มันจะแสบ เตือนอีกแล้ว กินอะไรยังไม่ได้กินอะไรเลย
เท่มาก ตกตุดเน่า
กินอะไรยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วตรงนั้นน่ะมีแต่โซดากับโค้กแล้วอันตรายตรงไหนฮะ
แหละ เหมือนอยากโดนอะ
จริง เรามาขอปลาวาฬพี่ๆเขากันดีกว่า ตอนนี้เราขาดปลาวาฬกี่ตัว
สอง สองไง
เราต้องได้ปลาวาฬทั้งหมด
8 ตัว
20
อ๋อ เลขอีก7 ตัวฮะ
อีกไม่ใช่7ตัว
อะไร
อีก14อีก16ตัว
ทำไม อะไรป๊าป๊า มันเหลืออีก
เฮ้ยเจ็บ
อ๋อ
มาอ๋อเลย
มันเหลืออีก17 ตัว
17หรือ16
17
ก็เมื่อวานพี่นัชชาให้มาอีกตัวหนึ่งอะตอนดูกระบวงไฟไงลืมเหรอ
แต่เราได้มาแล้ว2 ตัวตอนดูกระบองไฟกลับมาที่ห้องเราก็ได้มาอีกหนึ่งไง ไม่ใช่หรอ
17ก็17
ว้าย
ไหนดูซิมีผู้ อุปการะคุณของไทก้าไหมครับ บอกพี่ก็ซิทำไมเราต้องได้ปลาวาฬเพราะอะไร
เพราะป๊า
แล้วทำไมไทก้าถึงไม่ชอบ
ป๊า
TikTok เพราะอะไร
ป๊าไง ป๊าป๊าถ้ามันหาเงินก็หายไป เอ๊ะ เอ๊ะ ป๊าป๊าทำเงินเด็กก็หายไง
ป๊าป๊าไม่ได้ทำ TikTok ทำ
ตกขี้เหร่
มีแต่คนบอกว่าให้พูด I love TikTok I love TikTok
I don't love TikTok. I not love TikTok. TikTok แล้วพูด I don't love TikTok อีกทีอะ
ป้าไม่เข้าใจเขาเตือนอะไรกันนะกันหนา
อี TikTok อะไร
คุณพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
TikTok เป็นคนแย่ที่สุด เราจะได้สบู่ครบสี่ไหมป้า ทายว่าเราจะได้เยอะครบ
ไม่ครบป้าคิดว่าไม่ได้ไม่ครบ
ทำไม
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามันมีสีอะไรบ้าง
มี12อัน
มี12อันเหรอ งั้นเราขาดอีกกี่อัน
เรามีแค่8อัน
อะ ใช่เหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าอันสีเนื้อมันอันใหญ่อะมันไม่นับ
แล้วทำไมมันมี10ก้อนอะ
อะไร
ตรงนั้นมี10ก้อนถ้าไม่นับไอ้สีเนื้อนะมันก็มี9ดิ
มี8
พนันกันไหม อ่ะ คน1แบงค์เทานะ1แบงค์เทา
ถ้าได้ถูกล่ะ
อ่ะ ถ้าถูกป้าให้เลย1แบงค์เทาถ้าผิดก็
จริงแต่ก็ไม่อยากทำลายประสาท
ไทก้า ต้องให้ป้า1แบงค์เทา
แต่ก็ไม่อยากทำลายประสาท
ได้ไม่ต้องทำลาย
นะนับ1 2 3 4 5 6 7 8นะ
อะไร
แหละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ก้อน
ไหน
อ้าวมา
ไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9
เห็นไหม เรียบร้อยตอนนี้เ
แต่นี้ไม่นับ
งินที่อยู่กับป้า 3,000 ก็เหลือ 2,000 แล้วนะ
ไป3,000 3,000
มี 3,000 ดิ
ได้ไง
ก็ว่ายน้ำป้าให้ 2,000 แล้วพี่เนฟให้อีก 1,000 ก็เป็น 3
พี่เนบไม่ได้ของพี่เนบไม่ได้นับ
นั่นแหละก็หักไป 1,000 งั้นไทก้าก็เหลือที่ป้า 1,000 คิดการใหญ่อ่ะมันต้องลงทุนแต่อะไร
แต่มันนะมันสายเกินไปแล้วเพราะว่าเงินก็เขียนลงไปในกระดาษจดเงินก็ไปแล้ว ก็มันก็สายไปแล้ว
ก็เดี๋ยวก็ลบออกได้
ลบไม่ได้
ลบไป 1,000
ลบไม่ได้แล้ว มันสายเกินไปแล้วป้า ที่ป้าจะลบออก สายเกินแล้ว